สวัสดีครับ วันนี้ผมครูเอเบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ได้มีโอกาสมาตกกุ้งที่บ่อตกกุ้ง สมใจอยากนะครับ ที่จังหวัดหนองบัวลำพู เส้นทางก็คือเราสังเกตง่ายๆมันจะอยู่ตรงข้ามปั๊มปตท.นะครับ ซึ่งเขาก็ขายกุ้งสดด้วย แล้วก็เป็นร้านอาหารด้วยนะครับ เราก็จะมาเปิดบ่อกันเลย ตอนนี้ยังไม่มีคนมาตกนะครับ แต่ <laughs> ที่สำคัญวันนี้ผมลืมเอากล่องเบ็ดมาครับ แต่เรามาดูกันก่อนว่ามันมีอะไรเหลือหรือเปล่า อยู่ท้ายรถ เหลือหัวเชื้ออยู่ขวดหนึ่งครับ หัวเชื้อกับเบ็ดตั้งอันเก่าครับ เบ็ดตั้งอันเก่าที่ผมปลดออกแล้ว ผมจะเอาตัวนี้ไปไปเปลี่ยนกับคันเบ็ดของร้านนะครับ เรามาดูกันว่าผลงานวันนี้จะเป็นยังไง นี่คือบ่อพักกุ้งนะครับ มีอยู่สองบ่อ
ไม่ได้เอาคันมาแล้วครับ
ครับ ลืมนี่นะครับ ผมก็เอาเบ็ดตั้งคล้องใส่กับคันของร้านนะครับ ซึ่งวันนี้ผมลืมเอาอุปกรณ์มา แล้วก็ดีที่อยู่หลังรถมีหัวเชื้อหล่นอยู่ขวดหนึ่งนะครับ ก็ใช้กับเบ็ดตั้ง เรามาดูผลงานวันนี้กันครับว่าจะเป็นยังไง ก่อนอื่นนะครับผมประกอบแล้วก็ทำการวัดน้ำนะครับ พอวัดน้ำเสร็จก็หย่อนไป อันนี้คือการ ล้างสายเพื่อที่จะให้ตัวทุ่นนะครับอยู่บริเวณออก สังเกตว่าตัวนี้ทุ่นจะเป็นทุ่นตัวใหญ่ นะครับ เป็นทุ่นตัวใหญ่แล้วเบ็ดจะมีน้ำหนักเบากว่าทุ่น เพราะฉะนั้นเราล้างสายไว้ ทุ่นก็ไม่จมนะครับ ตัวนี้ จมค้างลงไปนะครับ ผมก็ทำการชั่ง แล้วก็วัดขึ้นมา ตัวแรกติดก้ามนะครับ นี่คือประสิทธิภาพของเบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดที่ปลายก้ามก็อยู่ครับ ตัวที่สองก็เต็มปากครับ ถ่ายไม่ทัน ต่อมาครับ จมค้างอย่างนี้ลากไปลากไป ชั่งดู ชั่งดูครับ เบ้าครับตัวนี้ เปลี่ยนมาที่ขอบบ่อครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ล้างสายไว้ ถ้ามันวิ่งอย่างนี้ล้างสายสวนแล้วครับ แล้วก็พอสายตึงเราก็กระตุกเลยครับ นิดเดียว นี่คือสูตรของการใช้เบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มปากครับตัวนี้ ทีนี้ผมก็มาไล่ขอบบ่อเลยครับ เพราะว่ากุ้งเยอะ ไปอีกแล้วครับ ผมก็ชั่งดูครับ ใจเย็นนะครับ ถ้าเราชั่งดูยังไม่มีน้ำหนักก็ปล่อยให้มันเล่นไปก่อน เห็นไหมครับ พอทุ่นมันถอนขึ้นมาเราก็วัดเลย ตัวนี้ก็เต็มปากครับ อาการทุ่นถอนนะครับ ถ้าเราดูเป็นนะครับ ได้เปอร์เซ็นต์ ได้กุ้งเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ไปแล้วครับ ไปแล้วแต่ว่าไปช้าๆ อาการเบามากนะครับ วันนี้กุ้งไม่ค่อยเล่นล็อกครับ ผมเลยมาเล่นอยู่ที่ขอบขอบบ่อ ชั่งดูครับ พอตึงผมก็กระตุกเลย นะครับ ก็เรียบร้อยครับ เต็มปาก วันนี้กุ้งก็กินดีเหมือนเดิมนะครับ บ่อสมใจอยาก อยู่ที่หนองบัวลำพูไปอีกแล้วครับ ลากมาที่กลางบ่อกระตุกนิดเดียวนะครับ ถ้าทุ่นถอน เราก็รีบกระตุกเลย ก็ได้มาอีกตัวหนึ่งครับ เต็มปาก ส่วนใหญ่อาการทุ่นถอนจะเข้าเต็มปาก นะครับ แล้วก็วัดไม่ค่อยพลาดด้วย ตัวนี้อยู่ไกลครับ ย้อนแสงไม่ค่อยเห็นทุ่น นะครับ ชั่งแล้วก็กระตุกนิดเดียวนะครับ เบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ขนาดเป็นเบ็ดตัวเก่าที่ติดหลังรถมานะครับ วันนี้ผมลืมเอากล่องเบ็ดมาเลยใช้คันของบ่อ แล้วก็ใช้เบ็ด ตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนเข้าไป นะครับ ต่อไปครับจมค้างอย่างนี้นะครับจมค้างก็ชั่งดูครับ หลุดเฟรมแล้ว เรียบร้อยครับอีกตัวหนึ่ง อาการอย่างนี้นะครับก็คือจมแล้วค้าง จมค้างอย่างนี้เราชั่งดูเลยนะครับ ค้างสักประมาณ สี่ถึงห้า วินาทีเนี่ย เราก็ชั่งดูเลย ต่อไปครับมาใกล้ๆตะกร้า มีอาการครับมีอาการ ค่อยๆจม ชั่งดูครับ พอชั่งดูไม่มีน้ำหนักเราก็ค่อยๆวางลงไปนะครับมันก็เล่นต่อเห็นไหมครับ มันก็เล่นต่อผมเผลอไปแป๊บเดียวลากไปอยู่ใต้ตะกร้านะครับผมก็ล้างครับล้างสวนไว้พอเอ็นตึงก็กระตุกนิดเดียวครับตัวนี้ติดที่ปลีครับ กระตุกนิดเดียวทะลุปลีนี่ขนาดตัวเก่าที่ผมเปลี่ยนออกแล้วนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็มาเล่นที่ขอบบ่ออีกครับ มาเล่นที่ขอบบ่อชั่งดูไม่มีก็ปล่อยไว้ที่เดิม พอปล่อยไว้ที่เดิมนะครับถ้ามีตัวกุ้งมันก็เล่นต่อครับ อ่ะตัวนี้เล่นต่อแล้วลากมาลากมา ลากมา ชั่งไว้ครับชั่งไว้ เราทำสายไม่ต้องตึงมากนะครับไว้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอทุ่นถอนหรือว่ามันจมลงไปเราก็ตวัดเลยตัวนี้หลุดครับ พอวัดพลาดผลก็เล่นที่เดิมครับไปอีกแล้วครับ อย่างนี้ทุ่นถอนนะครับทุ่นถอน เราทำสายให้ตึงแล้วก็ตุกขึ้นมานิดเดียว เรียบร้อยครับเต็มปาก ทุ่นถอนคืออะไรก็คือมัน ตัวทุ่นยกขึ้นมาจากระดับเดิมนิดหนึ่งอาการนี้จะได้กุ้งเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค้างอีกแล้วครับจมค้างตัวนี้ เรียบร้อยครับจมค้างเราชั่งดูมีน้ำหนัก วัดนิดหนึ่งเต็มปากครับถ้าจมค้างอย่างนี้นะครับเราชั่งดูเลยนะครับ อ่าตัวนี้ ไปอีกแล้วครับจมค้าง จมค้าง ชั่งดูเรียบร้อยอีกแล้วครับ นี่คืออาการจมค้างนะครับ จมลงไปจากระดับน้ำนิดนึงเราก็ชั่งดูเลยวันนี้นะครับก็มีลูกค้าเยอะพอสมควรในการมาตก ที่บ่อสมใจอยาก ก็สรุปนะครับได้เกือบหนึ่งกิโล ใช้เวลาตกสองชั่วโมง ครับผมบ่อนี้ชื่อบ่ออะไรครับ
ครับ สวัสดี ครับบ่อนี้ชื่อบ่อตกกุ้งสมใจอยากนะครับ
เจ้าของบ่อชื่ออะไรครับ
ชื่อกุ้งนะครับผม
มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้นะครับโปรโมชั่นมี ตกสามชั่วโมงจ่ายสองร้อยห้าสิบตกสี่ชั่วโมงจ่ายสามร้อยครับ
แล้วมี
แล้วก็จับเวลากุ้งตอนแรกครับผม
ตัวแรกค่อยคิดเวลา
ใช่ครับผม ถ้าไม่ได้กุ้งก็ไม่ไม่คิดตังค์ครับ
ครับผมบ่ออยู่ตรงบริเวณไหนครับ
อยู่ตรงข้ามปตทกิจเจริญ หนองบัวลำพูครับผม อยู่สี่แยกบ้านบางหมื่นครับ
ฝากบ่อไว้หน่อยครับ
ครับ ขอฝากบ่อเล็กๆนะครับ แต่มาแล้วได้กุ้งแน่นอนครับ ครับผม
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก สาม สี่ เจ็ด แปด สาม เจ็ด ครับผม